ได้ข้าวเหนียวแล้วเราไม่วาง
หมูเพ
ครับสวัสดีครับ
มา
เจอเลย ไหนลาบหมูไหนว่าจ่าตีไม่กินลาบหมู
ไม่รู้ว่าหมูไหนหมู
นี่หมูนี่
ของโปรดเลย
น่าจะหมูป่ะมันมีลาบเนื้อด้วยนะลาบเนื้ออีก5 ถุง ลาบเนื้อ4 ถุง5
มาเอาลาบเนื้อดีกว่าเลย
ถุง
หมูไม่เอา นี่หมูเพนี่
มันมีหมูแค่ 2 ถุง
เนื้อมันจะละเอียดกว่า เชื่อจ่า
เอาถ้วยน้ำจิ้มถ้วยน้ำจิ้ม
เอามาเข้ามา
บอกอย่าเป็นหมู
อย่าเป็นหมู
ไป
ลาบเนื้อมัน เนื้อไหมแบ่งมาหน่อย เอานี่เลยเหรอ
เอาถ้วยน้ำจิ้ม
มาอีกมาอีก มา
โอ้โยโย่
ไอ้นี่หมูนะ
นี่มึงกินได้
บังไปทางนี้ก็ได้ไม่ใช่ว่า
บางไหนบางปอนนะ
ก็นี่หมูแล้วระวังจะเข้ามาตรงนี้
มันมีสี่ชุดนะกี่ชุดนะ
ที่นั่น
สี่
เป็นเนื้อให้หมด ไม่ต้องไปทางโน้นตรงนี้แหละ
เอาพี่เดนั่งนะ
มา
เลยเลย
ไอ้ยายัด ท่านลอง เชิญ ผ่านเลยท่านลองยัด
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวไหมข้าวเหนียว
นี่ไงข้าวเหนียวมา
โอ้ปวดหลัง เอาเลย
ไหนลองเซ็นหน่อยนะ อือหือ
ไม่ต้องเยอะ
นี่ครับ ยำ
ยำนี่เหรอ
เออ ครบ สูตรนี่ครับ
ยำวุ้นเส้นก่อน ยำวุ้นเส้น
บ้าเขากินข้าวเหนียวก่อนกินยำวุ้นเส้นก่อนมาดีมัน อืดหมด กินไปลบกันไปนะครับ
นี่เก้าอี้ตัวหนึ่งใครมีเก้าอี้มา
มาเต็มมา
เดี๋ยวครับกินข้าวด้วยกันนะครับวันนี้เลี้ยงส่งทหารปลดประจำการครับแล้วจบภารกิจชายแดนใต้ด้วยนะครับ กินข้าวด้วยกันนะครับ โอ้นี่เอาไว้ใกล้ยังเนี่ย
จะหยัด
อ๋อกินเลยกินเลย
เอามาซื้อมาตั้งเมื่อวานที่ผายเราก็เมากินไม่ลง
เดี๋ยวข้าวด้วยกันนะครับสองกล้องอะไรกู
มาลงมา
กล้องไหนเดี๋ยวจะกล้องไหน
เนื้อไหมเนื้อหรือหมู
เอากล้องไหนฮะ
พี่พูดอันนี้เนื้อหรือหมู
เนื้อ
เนื้ออันนี้เนื้ออัน
เนื้อแพ้ไอเนี่ยหมู
หมูอันเดียว
เออ
หมูใส่ถ้วย
หมูเออดูสีมันต่างกันอยู่ไหม
หมูใส่ถ้วย
สี สีมันจะต่างกัน นี่ครับเนื้อครับ
เนื้อมันจะออกดำๆหน่อยนะ
ใช่
ครับเราเลี้ยงส่งทหารประจำการครับนี่
มีสองคนนี้จบภารกิจนะ
สนับสนุนโดยเพจลูกพระเจ้าตากนะครับนี่ครับ
ตาหน้าคี
ต้องขอบคุณเพจลูกพระเจ้าตากนะครับ นี่ครับ ข้าวด้วยกันครับ เดี๋ยวเราเก็บภาพกัน กินข้าวด้วยกันนะครับดูกับข้าวเรา เอาแกะไม่หมดที นี่ไม่มีถ้วยใส่เหรอ
ไม่เป็นไรพี่หมดแล้วได้พี่
ถ้วยหมดแล้วเหรอเนี่ยต้ม
นี่อะไร
ดูกับข้าวมีส้มตำ
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
น้ำพริกเอ้ยนี่น้ำพริกนึ่งปลานี่ มีส้มตำมี ลาบเนื้อนะครับมียำวุ้นเส้นครับยำวุ้นเส้น แล้วก็มีต้มยำ ปลาทับทิมนึ่ง ต้มยำปลานิล ต้มยำปลานิลแล้วก็ปลาทับทิมนึ่งมะนาว
ตรงนี้มาสัมภาษณ์นะครับ
ไปกินข้าวด้วยกันนะครับ กินข้าวด้วยกันนะครับ
ครับมาเลยครับ
จะราดเยอะ
เฮ้ยไอ้บ่าวนั้นอยู่มากี่ปีแล้วนั่น
ทางนู้นแกงกะทิไก่มีครับ
แกงกะทิไก่
ก็เห็นว่าถ่ายทอดสดอยู่ก็ยังส่งข้อความมาเนาะ
หายไม่ออกเลย
ไอ้บัง
ตัวคนนี้วะ
ยอดกายยังคงเดิมนะเว้ยปลาดุกอ่ะ
โอ้ผมด้วยจ้ะ
น้ำจิ้มเลยตอนนี้
ตอนเย็นน้ำหายนะเว้ย
เย็น เขาต้องเยอะเราเอาปลาไปนู่นอีก
โอ้ยไอ้นั่นอะไรวะ
ข้าวอะไรเยอะแยะเลยนะ
น้ำจิ้มเหรอ แดงๆเนาะ
ไม่เหรอ
ไม่ใช่
ก็มีนี่เป็นลาบเนื้อนะครับลาบเนื้อแล้วก็ ต้มยำปลานิล แล้วก็
ไอ้นี่
ปลาทับทิมนึ่งมะนาว
นึ่งมะนาว
ยำวุ้นเส้นครับยำวุ้นเส้นแล้วก็เป็นลาบหมูนะลาบหมูส้มตำข้าวเยอะแยะครับวันนี้ต้องขอบคุณเพจลูกเจ้าตากนะครับที่ให้เราได้กินดีอยู่ดีวันนี้
แดง
ก็ขอบคุณ ผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับ
โอ้ยบังสิแม่
ขาดน้ำสีเนาะ
เอาน้ำมีน้ำส้มมี
นี้เลย
น้ำสี ราดที่ปลา
ซื้อน้ำโค้กมาแล้ว
หาแก้วส่วนตัว
เทนน้ำอยู่ไหนเทน
น้ำอยู่นู่น
นู่นน้ำแข็งก็มีแล้ว หัวเดียว หัวเดียวเดียว
โอ้มันก็เห็นเนาะ
โอ้ยบันนอกบันนอก
นี่มีแก้วส่วนตัวกันด้วยนะ ใครยังไม่ได้เดี๋ยว ส่งชื่อนะ
ถ้าแบบ
ใบคนละใบ
ถ้าผมส่งชื่อไปเขาจะให้ไหม
เอาอย่างเส้นเนาะ
ไม่พี่ให้
อยู่ได้พี่
อันนั้นเขาก็ให้
ผมได้สองใบอ่ะ
มึงได้สองใบอ่ะ มึงก็พูดไปตั้งให้มึงใบเดียวแต่แล้วมึงรักใบ
วันนี้บังว่าบังเลี้ยงน้ำว่ะ
แถมใบนึงเลย
น้ำมันนี้มันราดอร่อยมันเหมือนกับน้ำราดคอหมูย่าง
ชิมลาบหมูดิ
ลาบหมู
บีก็บีแล้ว
เรากินกัน
นี่ลาบหมูนะ อิสลามเอง
ไม่ครับไตครับ
ใกล้ๆมาไหนมาถึงไหม
ไม่เป็นไรได้กินไม่เป็นไร น้ำมันนะ น้ำแดงอยากกินนะมึงกินไม่ได้นะ รอยบาร์บี้
มาบอกกินได้แต่ห้ามพูด ใช่ไหม
บอกแล้วมันกินได้
กูจะกินแล้วมึงพูดก่อน มาบอก
เอาโจว่ากินลาบหมูโจ
บอกครับ
เข้าอิสลามมึงไหม
ครับ
พูดอะไรบ้างดิ พูดก่อน
ปวดฟันพูดไม่ได้ครับปวดฟัน
เสียบเข้าเขาพูดแล้ว
ไปหาตอนนี้
ไม่ไปตั้งไหนบอกดูไรกินแน่ ย่าง บอกดูไรกินแน่
ครับ
เป็นห่วงนั่นหนึ่ง
ผักมาทำตั้งแน่นอน
ตั้งบริกินผักไหม
ขอบคุณครับ
เอาโยนเรื่องเอา
ดีเนาะ
อะไรวะไอ้
มันมีประโยชน์ที่มันสูง
มาดังเลยไหม ดูเป็นแขนไหม
ก็มันบอก
เจ็บไม้เลย
ผมมาต้มมานี่
นี่โจ้อายุกี่ดาวอ่ะ
เดี๋ยวสอนลูกตามหาอยู่
โอเคเอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวสอนลูกตามหาไอ้อูมากับไปโรยทานเรา เจ็บไหม ไม่วันนั้นนะ
จะเสียหมู
แซ่บแซ่บต้มปลา
ต้มปลาเนี่ย
ไม่เห็นตัวต้องให้ได้ยินเสียงนี่
มาจากร้านอาหารนั่น
ภัตตาคารนะ อยากภัตตาคารอะไรที่พาไปกิน
เอาน้อง
อยู่หน้าภัตตาคารไม่ได้อยู่ในภัตตาคารมันบอกภัตตาคารอะไรวะ อะไรมือลิงมือลิง
เจ็ดได้มาเจ็ด
ยุ่นไปอยู่ตรงทางเดิน ว่าเนี่ย
ปลาไม่ถูกอ่ะ
กินไปเรื่อยนะไม่ต้องรีบนะ
ครับ
วันนี้มันเสาร์แล้วมันไม่สุกเลย
อะไรไม่ย้าย
อะไร ปลาไม่สุกอ่ะ
เรียบเดี๋ยว
แซ่บเสย นัดกินข้าวอะไรนะ
ข้าวเหนียวอย่างเดียว ไม่พูดเลย
เอาตอนอิ่มแล้วป่ะ
ขอน้ำด้วย
โอ้มีการ
น้ำส้มจอง
เนี่ย อันนี้เป็น ต้มยำปลา นิลนะครับ
อิ่มนะ
กินไปกินมาเฮ้ยมันก็เอียนวะ
มันก็กินได้แค่อิ่มเลยพี่
เออมันทำได้จะอิ่ม
ปลาทับทิมนึ่งมะนาว
แมน
ไหม
นี่ข้าวเหนียวยังกินข้าวเจ้าเลยเนาะ
โอ้โหนะ
เอาไปคืนเขาเอากินข้าวเหนียวบุญ ข้าวเหนียวกระติกบางไงกินเบิดอยู่ป่ะ
กินอีกกินทั้งสองอย่าง
อันนี้บอกว่ายืนกินมันกินได้เยอะใช่ไหม มัน
นั่งกิน
อาศัยช่วงยาวใช่ไหม อาศัยช่วงมันยาวไปยืนกิน ฮะ ร้านอาหารผมก็ไม่ได้ถามว่าใครทำพี่
เขาบอกเวลา
13
เวลาทำงานเนี่ยเราต้องตั้งใจ
เอาทหาร นั่งเป็น
ทั้งนั่งเอาตัวลาบหมูมั้งพี่นี่ลาบเหมือนกัน
คัน
เอาลาบ
กี่คนเดี๋ยว
หมูแทน
คันสองคน
บางเองบอกทำไมไม่ให้ผมนั่งด้วย
ขอยังยับไหมพี่ อย่าบ้า
ถ้ามันไม่พอเราก็ได้เราก็ไปสองเที่ยวเลย มันไม่เกิน100 โลนะ
ร้อยกว่า
ไม่ถึง
ต้องลากสองเที่ยว
ไม่ถึง100 กว่า
รามัน
130
จากนี่ไปยาลาจากยาลาไปรามันจากรามันจากยาลาไปรามันก็ตีว่า
ใช่ไปเส้นนี้เข้ากระเพาะ
เข้ากระเพาะ โอ้ยแยกเลยบ้านไอ้บังไปแล้วเลี้ยวซ้ายนะ
ไปเข้าตรงสายบุรี
ที่ว่ามันจะไปปัตตานีไปไอ้เนี่ย รามัน
ไอ้บ้านมึงกับรามันอยู่ใกล้กันไหม
ใกล้กันเลยบางมันไปวางระเบิดบ่อย
เหรอ
19ครับ
นั่นเห็นไหม
เต็มเต็มภาพนี้
เออกลัวแล้วนี่
แล้วพ้นตาพญาไปก็เจอบ้านในบาง พ้นบ้านในบางก็เจอรามัน
ไป เราตั้งโจนะ
ยำไม่เทออกกิน บางกินยำ
ปลาเลยดีกว่า มันไม่ถูกน้ำจิ้มมันแซ่บดี
ยำปลาหมึก
โคตรเที่ยวเลยนะ
บางเวลาตะเวน
อ๋อเป็นไรบอลหนึ่งออกคนเดียว
ดูหน้าดูหน้าดูหน้าครับดูหน้าคนหล่อครับ
กินข้าวไม่ได้ไปแล้ว
ท่านอย่าเบียดหมูป้อน
ไม่ได้ไปแล้ว
เลยนั่น
จะไปแล้ว
แอดมินกินหรือยัง
เนี่ย
ไม่ได้ใจนึกว่า
ไม่พี่วุฒิแค่ฉลองยอดไลค์นี่พี่เถียเข้าไปร่วมดูยังขอยุตามมาไอ้กูมากับตัวท่านเก็บไม้
โอ้ ยตามไหน
ฉลองยอดไลค์
ฉลองยอดไลค์
ดูแล้วดูแล้ว
200,000 กว่าไลค์
จะเก็บระเบิด
ถ้าเก็บระเบิดจะขนาดไหนใช่ไหม มันคงไม่มีโอกาสได้ถ่ายนะ
ฮะ อะไรนะ อะไรนะ
ต้องให้บัง
ก็ได้
บังออกลาดตระเวนครั้งเดียวนราธิวาสเป็นไข้เลยอ่ะ ขนาดนั่งบนรถนั่นน่ะ
พี่จะเอาหัวหน้า
ไม่ไปอะไรนะแสดงกำลังมาที่ว่า
เลือกที่สบายหมด
เราดูประชาชนและตกใจ
บังว่าสบายเลยว่ะ บังดูได้ไง
อะไร
ไปแล้วตกลงมาให้อยู่ตัวนี้ตัวนี้
คนนี้มาใช่ไหมคนนี้มา
มาแล้ว
ไปลาอยู่
ผมไปด้วย
ไปนานอ่ะ
กลายเป็นเย็นไปหมดแล้ว
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วหมูผมว่าไป ผมว่าไป
อ๋อเลยล้ออยู่กับบังเลย
แต่สลับเผื่อมันพักเลย
ตอนกลับก็หาไอ้บังว่าไปไหนที่แท้ขึ้นรถกระบะกลับแล้ว
ว่างเวลามันพัก
บังว่า
เรา ถ้าว่าชุดไหนพักเราก็รู้ว่าชุดนั้นเราเปิดที่
บังไม่คิดถึงจะแน่
แต่ว่าถ้าเราอยู่เป็นหย่อมๆมันก็ดี
ถึงหลวงพ่อ
แต่ว่ามันยาก
ก็มันยากแต่ว่าสลับ
ตื้นตันใจ
ต้มปลานิลครับ
อยากจะร้องไห้
เฮีย
เพราะว่าถ้าไม่งั้น
ชื่อไม่เป็ด
มันว่าง
ก็ไปนอนก่อนนะ
วุฒิวางแผนของจะฝากใครไปรถธุรการมีคันเดียวสองเครื่องวิ่งเที่ยวเดียว มันต้องคือสองเครื่องมันเต็มอยู่แล้วเพราะว่ามันมีถังน้ำมันแล้วก็ตู้เล็ก
ไหนจะเครื่องครัวอีกใช่ไหม
เครื่องครัวต้องใส่รถกระบะ มันต้องเอารถกระบะวิ่งธุรการ สัมภาระ เพราะว่าสองมันเครื่องมันได้เที่ยวเดียว
เดี๋ยว
มันวิ่งดมเลยมันก็
เขาไม่มี FD ได้เลย
ไม่ได้เหรอ
ไม่ถือนะ
เป็นในตั้ง เป็นที่ไห่เนี่ย
แสบ
เราเป็นอาหารเราเลือกไม่ได้
มาเลยจุ๊บจุ๊บตะโมเลย
นั่นอีกตรงนึงแกนะไปกินนะโอ้ตรงนี้ยังเหลือใต้เทียนยังเหลือเป็นตัวเลยดู
ไม่บังบอกมันมัดไปครับไปกินมันนู่น
ไอ้เฮงให้น้ำช้า
มีโทษเฮงเอง
โทษเพื่อนอีก
ไอ้เฮงมันยิ่งไม่ค่อยพูดดู มูลกลัววันไหนมันขึ้นคันลังอยู่นี่ ไอ้คนเงียบๆเนี่ย
เอาไปเอาให้ตรงหัวใจเลย
พูดแต่ละคำนี่โอ้ดู
เอาของจำเป็นก่อน เพราะว่ามียังไม่มีคันเดียวนะไอ้ของไหนจำเป็นมันเอาก่อนเดียวพี่เห็นไหม
แก้ว อะไรนะ
แก้วน้ำแก้ว
เองเอาแต่แก้วใช่ไหม
ไม่ใช่มะนาวด้วย
อ๋อ
แล้วคนอยู่ด้วยไหมอ่ะ
เองกินยังไงก็ได้อย่าให้น้ำแข็งหมด
อิ่มแล้วพี่
เฮ้ยอ้วนขึ้น เองก็กินที่มันถูกอยู่วะ
เดี๋ยวค่อยไปนึ่งใหม่ ไม่มีคนกินยำหรอ
คนนึงเอาไปอะไรไปนึ่งใหม่ เออนึ่งใหม่หมูมี นี่
จับบังจับบัง
มีหวดอยู่
จับบัง
อันนี้สุกไหม อันนี้ก็ยังไม่สุกอ่ะ
เหมือนกันหมดนั่นแหละ กินตรงที่มันสุกก่อน
อันนี้ก็ยังไม่สุกเออเอาไปนึ่ง โอเคซึ้ง
หมูก็มีซึ้งอยู่
กินดิบๆไปเลยที่แล้ว
อันนี้เหลือแต่หัวแล้วไม่แกะนั้น แกะได้ นั้น
บังอุ่นนะ
ไม่แกะกินนะ
จริงน้ำจิ้มมันอร่อย
นี่ก็เหลือเยอะ
อิ่มแล้วก็ไม่ต้องแกะ
ยังกินไม่ได้ตรงนั้น ของอร่อยเลย
หมดแล้วครับ
นี่ตรงนี้ก็ห้ามกิน
ได้ยืนดูแล้วอิ่มเริ่มอิ่มกันแล้วครับ เดี๋ยวขอจบการถ่ายทำแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ตามลูกจะพากินพาเที่ยวนะครับขอบคุณครับ
ผม
เจ็ดอยู่ มีเจ็ดอยู่ด้วย